สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อครูสิทธิพรจองป้อครูประจำแผนก ช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคแม่สอดครับ
ผมชื่อครูพมรพระภาสี ครูประจำแผนกวิชาช่างยนต์ครับ
ผมชื่อครูอิทธิพลกองแก่นครูประจำแผนกวิชาช่างยนต์เทคนิคแม่สอดครับผม
ครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชาปรับเปลี่ยนเป็นอาชีพ นะครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการตั้งระยะห่างของวาล์วหรือการตั้งระยะห่างของลิ้นของรถยนต์ ไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับ part ที่1นะครับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิชาเป็นอาชีพนะครับสิ่งสำคัญลำดับแรกที่เราควรที่จะรู้นะครับก็คือเครื่องนะครับที่เราจะมาใช้ในการปรับตั้งระยะห่างของวาล์วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับเนาะการปรับตั้งระยะห่างของเราว่าเราจะ ไปเจอหน้างานแบบไหนอาจจะเจอเครื่องยนต์เบนซินอาจจะเจอเครื่องยนต์ดีเซล แต่นะครับเราควรที่จะมีเครื่องมือนะครับสำหรับ ในการใช้งานหรือการซ่อมบำรุงนะครับก็จะขอเชิญอาจารย์พมรนะครับเป็นผู้แนะนำนะครับเครื่องมือที่จะใช้ในการตั้งวาล์วในครั้งนี้ครับขอเชิญอาจารย์พมรครับ
โอเคนะครับเครื่องมือที่ใช้ในการตั้งวาล์วเนี่ยนะครับนะอย่างแรกเลยคือผ้า นะครับเราจะต้องจำเป็นต้องมีผ้าไว้นะเผื่อไว้เช็ดอุปกรณ์เช็ดเครื่องมือเช็ดอะไรนะครับเนี่ย
ครับผม
นะตัวต่อมาคือ ถาดนะครับถาดนะอันนี้จำเป็นมากเลยเพราะว่าเราถอดอุปกรณ์ของมันออกมาแล้วเนี่ยเราจะวางกับพื้นก็ไม่ได้นะมันจะเลอะเทอะแล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายกับ ชิ้นงานได้นะครับใช้ไว้ ใส่น็อตนะครับ ตัวต่อมานะครับ นะอันนี้กาน้ำมันหล่อลื่นนะครับนะจำเป็นจะต้องใช้ นะครับ เพื่อไว้หยอดหล่อลื่นเวลากลไกวาล์วที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ด้ามขันแข็งนะครับเราจะใช้ด้ามขันแข็งก็ได้หรือว่าอุปกรณ์อื่นก็ได้นะเอาไว้สำหรับหมุนนะครับน็อตผู้เล่เพื่อในการหมุนผู้เล่ดูกลไกกัน
ผู้ผมใช้กอแกะได้ไหม
ได้ครับกอกแก่ก็ใช้ได้นะครับนะแต่เนี่ยเพื่อสะดวกนะครับในการใช้งานก็เลยใช้ด้ามขันแข็งแทนนะครับ
เพราะว่ามันจะมีแรงกระทำ
ถูกต้องครับจะใช้แรงได้เยอะกว่า นะชิ้นที่3นะครับชิ้นที่4แล้วโทษทีนะอันนี้คือ feeler gauge นะครับเวลาตั้งวาล์วเนี่ยนะเราจะต้องใช้ feeler gauge เพื่อวัดระยะห่างของวาล์วนะครับระยะห่างที่ใช้ในการตั้งวาล์ว ID เนี่ยอยู่ที่ 0.25 มิลลิเมตรนะครับนะส่วนวาล์วไอเสียเนี่ยอยู่ที่ 0.35 มิลลิเมตรนะครับนะก็สังเกตได้นะครับ feeler gauge เนี่ยมันจะมีเบอร์อยู่นะครับมีเบอร์อยู่เราก็เลือกเบอร์ที่จะใช้นะครับ
ค่าที่ได้นี่น่าจะได้จาก ค่ามาตรฐานจากโรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราจะต้องดูจากคู่มือครับผม
ครับผม
นะเพราะว่าเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกัน
ธุรกิจตัวนี้ใช้ของมอเตอร์ไซค์ได้ไหมฮะ
โอ้ feeler gauge เบอร์นี้นะใช้ได้ทุกอย่างเครื่องยนต์เล็กมอเตอร์ไซค์รถยนต์ได้หมดครับผมเพราะเป็นมาตรฐานนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมานะครับคือไขควงแบน นะเวลาเราทำการปรับตั้งเนี่ยนะครับเราจะต้องคลายน็อตออกแล้วจะมีน็อตสำหรับขันให้มันไปยันกลไกวาล์วนะครับเราใช้ไขควงแบนในการขันนะครับ ตัวต่อมาอันนี้เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับคือประแจรวม นะน็อตของการปรับตั้งวาล์วเนี่ยเป็นน็อตเบอร์12นะครับเมื่อเราคลายน็อตออกเราก็ทำการปรับตั้งได้
เราควรที่จะใช้ด้านปากที่เป็นปากตายหรือด้านที่เป็นปากแหวนครับ
แนะนำให้ใช้ด้านที่เป็นแหวนมากกว่านะครับเพราะว่าปากตายเนี่ยเหลี่ยมในการจับมันมีน้อย
ครับผม
เวลาเราขันไปเนี่ยบางทีน็อตบางตัวมันแน่นมันก็จะทำให้หัวน็อตเกิดความเสียหายได้
ครับ
นะครับ ตัวต่อมานะครับ นะตัวนี้ เรียกว่าตัว T นะจะใช้เบอร์ 14 เพราะว่าน็อตฝาครอบของ เทอร์โบตัวนี้นะครับมันจะเป็นเบอร์ 14 นะครับนะไว้สำหรับคลายน็อตออกนะครับ แล้วก็ ลูกบล็อก นะเบอร์ 19 เราใช้สำหรับหมุนผู้เล่ในการที่เราจะตั้งวาล์วนะครับนะเครื่องมือของเราก็มีเท่านี้แหละครับผม
ครับผม
อาจารย์ศรีพรครับแต่ในเครื่องมือเครื่องยนต์นี่เราต้องใช้เครื่องยนต์อะไรครับเนี่ยตอนนี้
เครื่องยนต์ดีเซลครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตระกูลโตโยต้าตระกูลโตโยต้านะครับรุ่นของเขานะครับ 2L2 Turbo ครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมดูตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมีสัญลักษณ์นะครับหรือ nameplate บอกนะครับเนาะเป็นรถยนต์ที่มีขนาด CC 2,500 cc ครับ เนาะก็คืออยู่ในรถรุ่น Mighty X นะครับ
แล้วการปรับตั้งเนี่ยถ้ามันอยู่ในรถจริงๆมันจะตั้งยากไหมครับอาจารย์
ก็มันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับของผู้ที่ปฏิบัตินะครับถ้าฝึกฝนบ่อยนะครับก็จะเกิดความชำนาญครับ
อันนี้คือเครื่องมือที่ใช้ในการปรับตั้งระยะห่างวาล์วนะครับในก็ขอจบใน part แรกนะครับนะเดี๋ยวจะไปขึ้น part 2ในเรื่องของวิธีการปรับตั้งนะครับ
ครับสำหรับใน part ที่2นะครับ หัวใจสำคัญนะครับสำหรับในเรื่องของการตั้งวาล์ว นะครับเราควรที่จะรู้ นะครับจังหวะ ของการ ทำงานของกลไกของวาล์วเสียก่อนนะครับก่อนที่จะไปฝึกในการตั้งวาล์ว นะครับในลำดับต่อไปนะครับจะขอเชิญ ครูอิทธิพลนะครับเป็นผู้ช่วยในเรื่องของการถอดประกอบแล้วก็การหมุนเครื่องสำหรับการหาจังหวะนะครับเพื่อที่จะตั้งวาล์วในลำดับต่อไปครับ ครับสำหรับใน part ที่2นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการ ตั้งวาล์วแต่ก่อนถึงการตั้งวาล์วเราควรที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการ หาจังหวะนะครับของการทำงานของวาล์วเสียก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเรียนเชิญอาจารย์อิทธิพลนะครับ ถอดฝาครอบวาล์วครับโดยการคลายน็อต เบอร์ 14นะครับทั้งหมด3ตัว ครับโดยการใช้ลูกบล็อกเบอร์ 14แล้วก็ด้ามขันแข็งนะครับ หลังจากนั้นเราจะคลายน็อตเบอร์ 14 ทั้งหมด3ตัวออกนะครับโดยการใช้ นะครับประแจทีเบอร์ 14 คลายน็อตออกทั้ง3ตัว เมื่อคลายน็อตออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะยกฝาครอบวาล์วออกนะครับ
ไปพัก
ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาดู กลไกของวาล์วนะครับโดยสังเกตจากหน้าเครื่อง นะครับส่วนที่เป็นหน้าเครื่องจะมี ฐานที่เป็นพัดลมนะครับแล้วก็มีหม้อน้ำอยู่นะครับหน้าเครื่องของเราจะเริ่มจากสูบที่1นะครับประกอบไปด้วยนะไอเสียและไอดี นะครับไอเสียและไอดีและลำดับต่อมานะครับจะเป็นสูบที่2นะครับ จะเป็นไอเสียและไอดีเช่นกัน นะครับในลำดับต่อมาก็จะเป็นสูบที่3ก็จะเป็นไอเสียและไอดีเช่นกัน ในลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นสูบที่4ก็จะเป็น ไอเสียและไอดีเช่นกัน นะครับลำดับขั้นตอนการต่อไปนะครับเราจะมาหมุนนะครับเครื่อง นะครับตามเข็มนาฬิกา นะครับตามเข็มนาฬิกา โดยนะครับเราจะ หมุน โดยให้สูบที่1อยู่ในจังหวะอัดสุด นะครับจังหวะสูบที่4อยู่ในจังหวะ overlap โดยเราจะสังเกตในสูบที่4นะครับ ในขณะนี้สูบที่4วาล์วไอเสีย ของเราเริ่มกด นะครับวาล์วไอเสียของเราเริ่มกด นะครับ จนกว่า วาล์วไอดี นะครับจะกด นะครับก็จะอยู่ในจังหวะ overlap อยู่ในจังหวะ overlap ในสูบที่1กระเดื่องกดวาล์ว จะต้องสามารถขยับได้ นะครับกระเดื่องกดวาล์วจะต้องสามารถขยับได้ทั้ง ไอ ดี และไอเสีย นะครับซึ่งเราก็จะสามารถที่จะตั้งสูบที่1ได้นะครับโดยการ ดูจังหวะ overlap ในสูบที่4หลังจาก เรารู้ตำแหน่งนะครับ ในจังหวะแรกไปแล้วในจังหวะที่สูบที่1อัดสุดนะครับเราต่อไปในลำดับต่อไป นะครับเราจะหมุน เพื่อที่จะหาตำแหน่ง ในจังหวะ3อัดสุดโดยการดูสูบ2นะครับอยู่ในจังหวะ overlap สูบ2ตอนนี้นะครับไอเสียเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไอดี เริ่มกด นะครับ ไอดี เริ่มกดก็มาเช็คกระเดื่องกดวาล์ว นะครับในสูบที่3สูบที่3สามารถขยับได้นะครับทั้ง2วาล์วทั้งไอเสียและไอดี นะครับในลำดับต่อไปนะครับ เราจะดูที่สูบ4นะครับให้อัดสุด โดยการหมุนเครื่องนะครับตามเข็มนาฬิกาดูสูบ1ให้อยู่ในจังหวะ overlap นะครับดูสูบ1ให้อยู่ในจังหวะ overlap ตอนนี้ไอเสียกำลังกดนะครับ ไอดีกดแล้วนะครับอยู่ในจังหวะ overlap สูบที่ 4 กระเดื่อง ID และไอเสีย นะครับ ID และไอเสียจะต้องขยับได้ และในจังหวะสุดท้ายนะครับ สูบที่ 2 จะต้องอยู่ในจังหวะอัดสุด ตำแหน่งที่เราจะดูก็คือสูบ 3 อยู่ในจังหวะ overlap นะครับสูบ 3 อยู่ในจังหวะ overlap ตอนนี้นะครับไอเสีย เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ID เริ่มกดนะครับ สูบที่ 2 จะต้องขยับได้ ครับ นักเรียนนักศึกษาและ ผู้ที่สนใจนะครับ จะต้องฝึกฝนทักษะในเรื่องของการหมุนเครื่องเพื่อหาจังหวะ ตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป ตั้งวาล์วนะครับ ต้องฝึกให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝึกให้เกิดความชำนาญก่อนที่จะไปตั้งวาล์ว นะครับ
มีข้อสอบถามครับทำไมต้องดู สูบ1สูบ2หรือว่า overlap เนี่ยดูยังไงครับวาล์ว ID กำลังจะเปิดไอเสียกำลังจะปิดหรือยังไงฮะ
ก็
จังหวะ overlap
ถ้าเราจะตั้ง สูบที่1นะครับ อยู่ในจังหวะอัดสุด นะในจังหวะอัดสุดคือในจังหวะที่กระเดื่องกดวาล์วนั้นสามารถขยับได้ทั้ง2ตัว นะครับ ทั้งไอเสีย และ ID นะครับ ส่วน การที่จะดูในจังหวะ overlap นั้นนะครับ ก็คือจังหวะที่สิ้นสุดในเรื่องของการคาย นะครับ ในตำแหน่งของวาล์วไอเสียกำลังจะปิด นะครับ และจะเริ่มในจังหวะการดูดโดย ID กำลังจะเปิด วาล์วทั้งสองจะไม่สามารถขยับได้ครับ ครับสำหรับใน part ที่3นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการหมุนเครื่องหาจังหวะในเรื่องของการตั้งวาล์วแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มตั้งวาล์วกัน โดยนะครับเราจะหมุนเครื่องตามเข็มนาฬิกาทำให้สูบที่1อยู่ในจังหวะอัดสุด สูบที่4อยู่ในจังหวะ overlap ครับ ในจังหวะนี้นะครับสูบที่4นะครับไอเสียเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะครับไอดีเริ่มกด นั่นหมายถึงว่านะครับสูบที่4จะอยู่ในจังหวะ overlap สูบที่1จะอยู่ในจังหวะอัดสุดนะครับ
จังหวะอัดสุด
กระเดื่องกดวาล์วต้องสามารถขยับได้ทั้ง2ตัวครับ
อาจารย์ครับ อันนี้วาล์วเนี่ยเราสังเกตได้จาก ท่อร่วมได้ไหมครับ ท่อร่วมไอดีท่อร่วมไอเสียเราจะได้รู้กลไกวาล์วอันไหน
ได้ครับ ได้ครับ ในการตั้งวาล์วนะครับเนาะเราควรที่จะนะ วัดระยะนะครับ หรือวัดความห่างของวาล์วซะก่อน ถ้าหลวมเกินไป นะครับ หรือชิดเกินไป นะครับ เราควรที่จะปรับตั้งโดยการขันน็อตเบอร์ 14 นะครับ เป็นน็อต ล็อกตัวสกรูปรับตั้งนะครับ ทั้ง ID และ I เสีย หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ไขควงแบนนะครับที่มีขนาดพอดีกับสกรูปรับตั้ง นะครับ ปรับตั้งให้ ระยะห่าง นะครับพอดีนะครับก็คือไม่ แน่นเกินไป และไม่หลวมเกินไป นะครับหลังจากที่เรามั่นใจแล้วนะครับว่าระยะพอดี นะครับเราจะทำการ ขัน ล็อกน็อตปรับตั้งนะครับแล้วก็ เช็คอีกหนึ่งครั้ง โอเคครับผม เมื่อได้แล้วนะครับเราก็จะไปคลายน็อตล็อก นะครับสกรูปรับตั้ง ID นะครับ โดยนะครับ feeler gauge ที่เราจะใช้ นะครับมีขนาด 0.25 มิลลิเมตรนะครับเป็นค่ามาตรฐานของรุ่นนี้นะครับ Toyota 2L2 Turbo นะครับโดยการเสียบ feeler gauge เข้าไป หลังจากนั้น นะครับเราจะทำการปรับตั้ง เมื่อมั่นใจแล้วนะครับว่าระยะห่าง นะครับในการปรับตั้งพอดี นะครับเราจะทำการล็อกน็อต นะครับ ก็เสร็จไปแล้ว1สูบนะครับ เสร็จไปแล้ว1สูบหลังจากนั้นเราจะหมุนหาจังหวะนะครับเพื่อที่จะทำให้ สูบที่3อยู่ในจังหวะอัดสุด โดยการดูสูบที่2นะครับโดยการดูสูบที่2นะครับตอนนี้สูบที่2อยู่ในจังหวะคายนะครับ นะ ในจังหวะคาย สูบที่3จะต้องขยับได้นะครับทั้งกระเดื่อง ID และกระเดื่องไอเสีย หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ feeler gauge นะครับ feeler gauge สูบที่3ครับอาจารย์นิพนธ์ ไอเสีย 0.35 ครับ หลวมเกินไปป่ะครับ
รวมครับผม
หลวมเกินไปเราจะทำการปรับตั้งนะครับระยะห่างของวาล์วโดยการคลายน็อตล็อก ยึดสกรูปรับตั้งนะครับ โดยใช้แหวน นะครับประแจแหวนเบอร์ 14 นะครับ จากนั้นก็จะปรับตั้งสกรูปรับตั้งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
เออาจารย์สิทธิพรครับ การตั้งระยะห่างวาล์วเนี่ยถ้าเราตั้งวาล์วมันยันเนี่ยมันจะมีผลอะไรต่อเครื่องยนต์ครับผม
ตั้งวาล์วยันนะครับก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์นะครับด้อยลงไปหรืออาจจะทำให้เครื่องยนต์เกิดการสึกหรอหรืออาจจะเกิดความเสียหายได้ครับ
แล้วถ้าเราตั้งห่างเกินไปนะครับ
ตั้งระยะห่างเกินไปก็เหมือนกันครับก็จังหวะการทำงานก็จะผิดเพี้ยนไปก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์สะดุดนะครับ หรือเกิดการเสียหายได้เช่นเดียวกันครับควรที่จะตั้ง ที่ระยะพอดีพอดีเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานแล้วก็ได้ประสิทธิภาพของการใช้งานในเครื่องยนต์ดียิ่งขึ้นครับ ตอนนี้นะครับเนาะ อาจารย์นิพนธ์ตั้งไอเสียสูบที่3นะครับนะระยะห่างของวาล์วนะครับโดยการใช้ feeler gauge 0.35 มิลลิเมตรนะครับก็พอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะไปตั้งที่ ID สูบที่3นะครับหลวมไหมครับ
หลวมครับผม
ถ้าหลวมก็ทำการคลายน็อตเบอร์14นะครับเป็นน็อต ล็อกนะครับตัวปรับตั้งระยะห่างของวาล์วนะครับหลังจากนั้นใช้ไขควงแบนนะครับในการปรับตั้ง เนาะไม่ชิดเกินไปไม่หลวมเกินไปนะครับถ้าพอดีแล้วทำการล็อกน็อตครับ ในการตั้งวาล์วนะครับเราจะเห็นว่านะครับเราควรที่จะฝึก นะครับทบทวน นะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความชำนาญ ในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับถ้านานๆครั้งเรามาทำนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดหรืออาจจะทำให้เครื่องยนต์เกิดการเสียหายได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนักเรียนหรือนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจนะครับที่ได้มาดูคลิปตรงนี้นะครับก็ควรที่จะนำกลับไปฝึกฝนบ่อยๆหลายๆรอบหลายๆครั้งนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ครู อิทธิพลนะครับ ตั้งสูบที่3เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาตั้งสูบที่4ต่อ นะครับโดยทำให้สูบที่4อยู่ในจังหวะ อัดสุดนะครับสูบที่1อยู่ในจังหวะ overlap ตอนนี้สูบที่1กำลังจะสิ้นสุดการคลายเริ่มจังหวะการดูดนะครับก็พอดีแล้วนะครับ เนาะสูบที่4จะต้องขยับได้ทั้งกระเดื่อง ID และกระเดื่องไอเสีย นะครับหลังจากนั้นเราจะนะครับวัดระยะนะครับความห่างของวาล์วซะก่อน นะครับวัดระยะความห่างของวาล์วซะก่อน หลวมไหมครับ
หลวมครับผม
หลวมทีนี้นะครับ เราควรที่จะปรับตั้งโดยการคลายน็อตนะครับ ล็อกสกรูปรับตั้ง
อาจารย์สิพรครับ ถ้าเกิดเราคลายน็อตเนี่ย แล้วเราไม่ใช้ไขควงแบนในการจับไอ้น็อตปรับตั้งเนี่ยแล้วใช้ประแจขันอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหมครับ
มีผลครับทำให้ระยะนะครับอาจจะไม่ได้ นะครับ2นะครับเครื่องมือพิเศษที่เราจะใช้ที่อาจารย์นิพนธ์ใช้ก็คือ feeler gauge นะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งในการ วัดระยะห่างของวาล์วครับ ID ก็หลวมเหมือนกันนะครับก็จะทำการปรับตั้ง โดยการคลายน็อตล็อกเบอร์ 14 ออก
พอเราปรับตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำการเช็คไหมครับ
ก็หลังจากที่เราตั้งครบทั้งหมดนะครับ4สูบนะครับ8วาล์วนะครับเราควรที่จะทำการหมุนเครื่องและเช็คอีก1ครั้งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่านะครับ การปรับตั้งของแต่ละวาล์วแต่ละสูบนะครับนั้นไม่ผิดเพี้ยนนะครับ
อ๋อครับผม
ในลำดับต่อไปนะครับก็จะหมุนเครื่องนะครับเพื่อทำการตั้งวาล์วในสูบที่2นะครับเป็นสูบสุดท้าย นะครับเราจะดูสูบที่3นะครับอยู่ในจังหวะ overlap นะครับตอนนี้ สูบที่3อยู่ในจังหวะคลายนะครับโดยไอเสียเปิดนะครับตอนนี้กลับมาอยู่ในจังหวะ overlap แล้วนะครับไอดีเริ่มจะเปิดไอเสียเริ่มจะปิด เพราะฉะนั้นสูบที่2กระเดื่องไอดีและไอเสีย จะต้องขยับได้ นะครับจะต้องขยับได้เป็นสูบสุดท้ายนะครับในเรื่องของการตั้งวาล์วนะครับโดยการหมุน1ครั้งตั้ง1สูบหรือ2วาล์วนะครับ สูบนี้รู้สึก
ใช้ได้
จะพอดีนะครับ แต่จะปรับตั้งให้นักเรียนนักศึกษาได้ดูนะครับให้ครบทุกสูบครบทุกวาล์วนะครับ
สอบถามอีกครั้งครับมาเพื่อความให้นักเรียนเนี่ย มั่นใจยิ่งขึ้นในการปรับตั้งเราจะปรับตั้งทุกๆกี่กิโลเมตรครับ
การปรับตั้งระยะห่างของวาล์วนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับโดยทั่วไปแล้วตามค่ามาตรฐานของศูนย์ นะครับจะอยู่ที่ 40,000 กิโลเมตร หรือประมาณ1ปีนะครับในการปรับตั้ง1ครั้งขึ้นอยู่กับว่าอย่างไหนถึงก่อนนะครับอาจจะ 40,000 ถึงก่อนหรือ1ปีถึงก่อนเพราะว่าบางคนใช้รถนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้วิ่งเป็นสายจอดก็ ระยะเวลา1ปีครับตั้ง1ครั้ง นะครับ
ถ้าเกิดเราวิ่งไม่ถึง40,000แล้วก็1 ปี1 ครั้งนะครับ
ใช่ครับ อย่างรถวิ่งผลักหรือรถคอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับอาจจะถึงไวนะครับนะ ก็ตระกูลรถเหล่านี้ก็น่าจะเข้ารับการปรับตั้งให้ไวเพราะจะยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับผม
นะจะส่งผลไปถึงในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับในเรื่องของเชื้อเพลิงในเรื่องของการเผาไหม้ในเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
คือช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้
ใช่ครับ อ่ะตอนนี้คุณครูอิทธิพล ก็ได้ตั้งวาล์วนะครับทั้งหมด นะครับ8วาล์ว4สูบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการหมุนเครื่องกลับมาโดยให้ สูบที่1นะครับอยู่ในจังหวะอัดสุดเหมือนเดิม สูบที่4อยู่ในจังหวะ overlap พร้อมที่จะนะทำงานนะครับ ในงานต่อไป หลังจากที่เราตั้งสูบ1อยู่ในจังหวะอัดสุดแล้วสูบ4 overlap แล้วเราเช็ควาล์วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะทำการปิดฝาครอบวาล์วครับ กลับคืนสู่สภาพเดิม ปิดฝาครอบวาล์วคืนสู่สภาพเดิมนะครับเนาะ หลังจากนั้นเราจะยึดน็อตนะครับเบอร์14นะครับทั้งหมด3ตัว นะครับเป็นที่เรียบร้อย
สำหรับเครื่องที่ใช้งานจริงๆเนี่ยนะของเราเนี่ยเป็นเครื่องชุดฝึกนะครับถ้าเครื่องใช้งานจริงๆเนี่ยตามโอลิงต่างๆของฝาครอบเนี่ยควรจะใช้กาวทาด้วยไหมครับอาจารย์
ครับควรจะใช้ครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมของ สารหล่อลื่นนะครับที่เราใช้ในการหล่อลื่นเครื่องยนต์นะครับ ก็ อยากจะให้นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับในการดูคลิปนี้นะครับนำไปฝึกฝนหรือเป็นแนวทาง นะครับในการปฏิบัตินะครับหรือเป็นอาชีพสำหรับผู้ที่สนใจ นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนวิชาให้เป็นอาชีพนะครับก็ฝึกบ่อยๆฝึกให้เกิดความชำนาญนะครับจะได้เป็นอาชีพในการประกอบเลี้ยงชีพต่อไปครับ
2 seconds later.
ครับสำหรับ การตั้งระยะห่างของวาล์วเปลี่ยนวิชาเป็นอาชีพ ก็ สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับก็จะมานำเสนอคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครับผมสวัสดีครับ